ดิ่งมาเที่ยวหนูดิ่งกินน้ำอยู่เนี่ย อันนี้หนูม่วงนะคะ หนูม่วงเป็นตัวผู้ อันนี้พี่หนูเหลือง พี่หนูเหลืองจะติดนะ ติดเจ้นะ อันนั้นพี่หนูแดงไปนอนตรงนั้นแหละ แล้วนี่ใครเดินมา อันนี้พี่หนูม่วง พี่หนูม่วงจะจมูก จมูกมอมนิดนึง อันนั้นหนูเขียวนะพากันไปเล่นตรงนู้นแหละ พี่หนูดิ่งหิวน้ำเหรอ หนูเหลืองหาเจ๊กันอ่าหนูเหลืองไปเล่นไหนคะ อืมพี่หนูเหลืองสนุกกันเลยนะเห็นไหม มีความสุขมากมาย ระวังรถด้วยนะ ระวังพี่กล้วยอย่าไปใกล้พี่กล้วยนะ โอ้โหหนูดิ่งกินน้ำเยอะนะ แล้วพี่หนูแดงใครเห็นพี่หนูแดงมั่ง อยู่ตรงนั้นเลยนี่ พี่หนูแดงนี่ นี่ พี่หนูดิ่งหิวน้ำมาก